แต่ละพื้นที่คิดราคาต่างกันผืนนี้หกฟุตหนักหนาสกปรกมากที่หนักนะไม่ใช่หนักเพราะว่าผ้านวมนะหนักเพราะความสกปรกของเขาใช้นานหลาย ๆ เดือน แล้วฝุ่นก็เข้าไปเกาะตามเส้นใยเสื้อผ้า ที่จะใส่ไฮโดรเจนเข้าไปไฮโดรเจนมันจะเป็นตัวทำให้ผ้าเนี่ยสะอาดมากยิ่งขึ้น จัดคราบความสกปรกออกจากเส้นใยเสื้อผ้า เสริมด่างใส่เข้าไปด้วย น้ำยาขจัดคราบ แล้วก็น้ำยาซักผ้าใส่ถึง สี่ ตัว ลูกค้าจะได้ผ้าห่มที่หอมสะอาดจริง ๆ ให้สังเกตถ้าผ้านวมเราซักแล้วเนี่ยยังมีความหนักอยู่เหมือนกับตอนที่ลูกค้าเอามาหรือ หรือแค่ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงเลยอะไรประมาณนี้ แต่ผืนเนี้ยตอนที่มาเนี่ยคือมันหนักมากๆ ก็หนักที่ฝุ่นอย่างที่บอก แต่ว่าพอซักแล้วอ่ะเบากว่าตอนที่มา เพราะว่าไอ้สิ่งสกปรกที่มันเกาะตามเส้นใยผ้าเนี่ยมันหลุดออกไปตอนที่เราซัก ต้องซักให้สมราคากับที่เราเรียกลูกค้าการตั้งราคาเท่ากับการที่เราเลือกลูกค้าไปในตัวนะคะ พี่แหม่มบอกหลายคลิปมากๆ แต่ถ้าเรากลัวว่าถ้าเราตั้งราคาเท่านี้จะมีคนซักเราไหม เราก็จะแบบ ได้ราคาแค่เนี้ยค่าไฟมาทีนึงก็วูมันคุ้มไหมมันเหนื่อยไหมพอซักงานรีดผ้าซักผ้าเนี่ยเหนื่อย ที่สำคัญนะคือปวดขา รองช้ำปวดหลังปวดเอว ปวดข้อศอก มาเต็มชุดมาเต็มแม็กเธอทำงานก็ให้มันได้สมกับราคา แล้วเวลาเราเรียกราคาลูกค้า เราก็ต้องทำงานให้สมกับที่เราเรียกลูกค้านะคะ ถ้าลูกค้าเขาไม่พอใจในงานเขาก็ไม่มา ถ้าเราทำดีลูกค้ามา เออ เราก็มีงานทำงานเท่าเดิมแต่เพิ่มความละเอียดรอบคอบเข้าไป เพิ่มความใส่ใจเข้าไป แค่นี้สบายมากๆแล้ว